มาล่องเรือชมสวนส้มโอธรรมชาติ แบบเป็นหมู่คณะกับสวนส้มโอไทยทวี วันนี้พี่ปุ้นพาเที่ยวมาร่วมต้อนรับคณะนักศึกษาจากโตเกียวประเทศญี่ปุ่น มากันเกือบ สี่สิบ คนเลยนะครับ พี่เทพธนกิจไทยทวี เจ้าของสวนต้อนรับ
คนนครชัยศรีนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ นักนักเรียนนะฮะจาก โตเกียวนะฮะในสังกัดมหาวิทยาลัยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ
皆さん、あの、東京から、あの、はるばると、ところまでですね、タイにいらっしゃって、あの、ここでは、あの、大ウェルカムで、あの、ようこそに、あの、よろしくお願いいたします。
พี่เทพมากล่าวต้อนรับ คณะนักศึกษาพร้อม welcome ด้วยส้มโอขาวน้ำผึ้งหวานฉ่ำสุดฟิน ทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าอร่อยมาก
ในส่วนของเรานะครับ ถ้าเข้าไปในสวนเนี่ยก็จะพบกับผีเสื้อหลากหลายนะฮะ แล้วก็มีแมงปอนะครับอันนี้ก็เป็นตัวชี้วัดว่าโอเคระบบนิเวศมันดีนะฮะ โดยโดยไม่มีสารเคมี และในน้ำของเราก็จะมีปลาเข็มตัวชี้วัดครับผมแล้วก็กุ้งฝอยเต่ามีบางส่วน
ครับあとですね、皆さんもしあの
เริ่มต้นกิจกรรมกันแบบสนุก กับกิจกรรมเก็บส้มโอจากต้น แล้วรับด้วยมือเปล่า ฟินเก็บผลไม้สดๆจากธรรมชาติแท้ๆ แล้วก็ให้น้องๆได้ลองทำกิจกรรมกันดูบ้าง ทั้งสามคนสนุกและฟินกับการเก็บส้มโอกันจริงๆเลยครับ
Thank you, thank you, เอ้ยไป
แล้วต่อด้วยกิจกรรม ล่องเรือชมสวนส้มโอ ชมความอุดมสมบูรณ์ของสวนส้มโอ และมีทั้งส้มซ่า และยังได้ชมปลาเข็ม ซึ่งเป็นตัวชี้วัดความสมบูรณ์ของธรรมชาติ คณะนักศึกษาชุดนี้มาเกือบ สี่สิบ คน ก็ทำให้ทุกคนที่มาสามารถล่องเรือชมสวนธรรมชาติได้ครบทุกคนจริงๆครับ ขึ้นฝั่งแล้วมาทำยำส้มโอ signature ของสวนไทยทวีกันต่อเลยครับ
玉ねぎの油開けたもの。これはエビ味噌、エビが入ってます。エビアレルギーの方、ね、気をつけてください。
ยำส้มโอเป็นอาหารประจำจังหวัดนครปฐมเลยนะครับ น้องๆมาทำยำส้มโอกันด้วยตนเอง ทำเองแล้วชิมกันเองทุกคนบอกว่าอร่อยมากฟินกันสุดๆ แล้วน้องๆยังได้ดื่มน้ำมะพร้าวน้ำหอมสามพันแท้ๆ ประทับใจกันสุดๆ ทุกคนบอกว่า love love เลยจ้า มะพร้าวน้ำหอมสามพัน แล้วมาต่อด้วยกิจกรรมทำสเปรย์ส้มโอกันยุง จากพืชธรรมชาติล้วนๆ แล้วใส่แอลกอฮอล์นิดนึงจ้า แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากัน แช่ไว้นิดนึงจ้า ก็จะได้เป็นสเปรย์หอมเปลือกส้มโอกันยุงแล้วจ้า และยังมีสเปรย์น้ำแร่สูตรเย็น คลายร้อนนาริยา ขวัญใจนักท่องเที่ยวให้ทุกคนได้ลองสัมผัส หอมและสดชื่นมากๆจ้า น้องๆแต่ละคนประทับใจ บอกพี่เทพสั่งสุดยอด กลับไปครั้งนี้ ต้องกลับมาใหม่อีกแน่นอนเลยจ้า
สวนส้มไทยทวีสวยสวนส้มผสมผสาน
タイタイทวีのあの農業のあのオレンジの畑があのこのいろんなあのオレンジのあのいろんな種類があのあります。
สดใสใจสะอาดเมื่อพบพานยิ่งยินดีช่างงามด้วยน้ำใจยื่นเยื่อใยในถิ่นที่ส้มไทยทวีนครชัยศรีแสนสุขใจครับ
โอเคครับขอบคุณครับ ก่อนกลับอาจารย์จากญี่ปุ่นกล่าวขอบคุณ และยังให้นักศึกษาทั้ง สาม คนเล่าความประทับใจกับการมาทำกิจกรรมครั้งนี้ด้วยครับ อาจารย์มอบของที่ระลึกเป็นพัดที่เขียนว่าชิอาวาเซแปลว่าความสุข ให้เจ้าของพัดมีความสุขจ้า เย้
じゃあ、バス乗りましょう。
เห็นน้องๆนักศึกษามาเที่ยวและประทับใจเราก็มีความสุขนะครับ และพวกเราก็ส่งคณะนักศึกษา จากโตเกียวประเทศญี่ปุ่น สวนส้มโอไทยทวี ชุมชนส้มโอมณฑลนครชัยศรียินดีต้อนรับทุกท่านเสมอครับ ขอให้กลับไปพร้อมรอยยิ้มและความประทับใจนะครับ